Bit clearer. The light that shines within. There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing, the world could change.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับก็ <coughs> วันนี้ผมจะมา รีวิว texture กันอีกนะครับก็ การรีวิว texture แบบนี้ก็ไม่รีวิว คือแบบนานมากเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บก็โอเค ก็วันนี้ผมจะมารีวิว texture อะไรเหรอก็รีวิว texture RGB ได้เองนะก็ ตัวข้าก็เป็น RGB เหมือนกันนะไม่รู้เรียกถูกเปล่าวะก็โอเค คือคราวก่อนคือผมก็เคยรีวิว texture อันนี้แล้วก็คือแบบนี้นะ คือเมื่อก่อนมันเป็น แบบ texture ไอ้ตรงเลเวลเนาะเดี๋ยวผมก็จะแบบทดสอบให้ดูนะ คือต้องหาตัวนั้นมาฆ่าวะ คือไม่เห็นมี คือสัตว์เกิดสักตัวเลย โอเคงั้นผมตัดไม้ก่อนดีกว่านะ ตัดแค่นี้ก็พอละ ก็วันนี้ผมก็ไม่เอาชีวิตรอดอะไรหรอกก็ นี่ตรงนี้ก็เป็นสีรุ้งเหมือนกันนะ นี่ตรงนี้เป็น RGB นะแต่ว่าทุกคนจะเรียกแบบสีรุ้งอะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยดูความต่างดิ ขอบเป็นสีรุ้งเลยคือเป็นสีที่ผมชอบมากเลยทุกคน โอเคคลิปนี้อาจจะตัดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ก็จะรีวิวคร่าวๆกันนะคือเมื่อก่อนมันแบบยังไงนะ ไอ้ปุ่มหมุนเป็นสีรุ้งเนาะก็ถ้าใครอยากได้แบบปุ่มหมุนสีรุ้งก็สามารถไปดูคลิปเก่าได้เลยครับก็ผมก็จะทิ้งลิงก์คลิปไว้ใต้คลิปนะครับก็โอเค ทุกคนเห็นไหมว่าเลเวลมันขึ้นใช่ไหม เลเวลมันขึ้นใช่ไหม เป็นสีรุ้งใช่ไหม เห็นไหมเลเวลเป็นสีรุ้งใช่ไหม งั้นถ้าผมของลองฆ่าอีกตัวดู เป็น rainbow เลยนะครับโอเค งั้นก็ ผมขอปรับเป็นโหมด Creative กันนะ ตอนนี้ขี้เกียจพิมพ์คำสั่งมากเลยนะ นี่ตอนในโหมด Creative ก็ ไอช่องเก็บของสีรุ้งก็ยังอยู่เนาะก็โอเค งั้นผมจะมาแบบ คือมันไม่ใช่มีแค่นี้เนาะ มันแปลกตากว่าเดิมอีก อ๋อมันคือดีจัดอะครับ งั้นผมก็จะเอาแบบ คร่าวๆกันนะ โอเคงั้นมาดูอุปกรณ์การคราฟอย่างอื่นๆอย่างเช่นแบบ ไอ้โต๊ะคราฟแผนที่ เตาเผา ไอ้ที่ enchant เนาะก็โอเคคือหลายอย่างมากเลยครับก็โอเคคือบางอย่างอาจจะพลาดก็ต้องขออภัยด้วยครับก็โอเค โอเคงั้นมาดูไอ้ โต๊ะคราฟแผนที่กันดีกว่าครับโอ้โห คือขอบอกเลยมันเป็นสีรุ้งเลยเนี่ยเดี๋ยว ถ้าผมแบบตั้งชื่อมันจะเป็นสีรุ้งไหม คือคลิปนี้อาจจะแบบ พูดแบบ ติดติดขัดขัดหน่อยเนาะก็คือแบบผมก็เป็นคนไม่พูดไม่ค่อยชัดมานานแล้วด้วย งั้น โอเคได้กระดาษมาแล้ว กระดาษ A4 นี่ แล้วถ้าผมตั้งชื่อมันจะเป็นสีรุ้งไหม ไม่นะ อันนี้ชื่อภาษาไทยนะ มันก็ปกติดีทุกคน มันไม่เป็นสีเทาอะไรต่างๆเนาะ โอเค งั้นมาดูไอ เตาเผานะ ก็โอเค งั้นผมขอเอาอะไรเผาดีเนาะ พวกไก่ดิบ แล้วเช่นแบบ ตกคามันเผาได้ไหมเนี่ย คือไม่มีอะไรเหี้ยแล้ว โอเค ดู โอ้โห ไฟก็เป็นสีรุ้งนะครับ แล้วก็ไอ้ลูกศรนะด้วยอ่ะ โอ้โห คือแบบเจ๋งมากอ่ะทุกคน ก็ เตาเผาก็คือแบบไฟเป็นสีรุ้ง แล้วก็ลูกศรเป็นสีรุ้งด้วยนะครับ แล้วไอ้โต๊ะ enchant มันแบบ อ๋อ เดี๋ยวถ้าผมใส่ ดาบเพชรและ ลาพงลาพีชไหนวะ คือหาลาพีชไม่เจอเลย อ๋อ มันอยู่ในแบบ คือเป็นของพวกสีเนาะ คือแบบ คือควรเอาออกได้มั้ง นี่ไง โอ้โห คือแบบตัวเลขเป็นสีรุ้งเลยนะครับ นี่ คือรู้สึกว่าไอ้โต๊ะ enchant ก็เปลี่ยนไปเนาะ แล้วมาดูไอ้ เอ็นวิวอะ คือ เอ็นวิว อ๋อ กากบาท กากบาทสีรุ้ง โห โอเค รู้สึกว่า มันก็เหมือนเดิมนะ ทุกคน โอเค งั้นไปดูสมุดกันดีกว่าครับ อ๋อ สมุดก็เหมือนเดิมนะ ไอที่ตัดหิน อ๋อ เดี๋ยวขอเอาหินมาแป๊บ คือแบบมันจะเปลี่ยนเปล่า อ่ะ ใช้ไอหินเรียบกันนะ อ๋อ มันก็เปลี่ยนอยู่นะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เออ จริงด้วย อีกอย่างหนึ่งนี่ คือมีอีกอย่างหนึ่งนี่ โอเคงั้นมาดูไอ้เทียบมีดกันนะก็ ความสามารถก็ คือแบบคือรู้สึกว่ามันไม่เปลี่ยนอะไรสักอย่างเลยนะ โอเค คือแบบมีคนถามเยอะว่าไม่พูดแต่คำซ้ำๆ คือก็เรื่องของผม โอเคนะ มันเป็นคำพูดติดปากนะคือแบบมีคนถามมาเยอะมากโอเค โอเคงั้นมาดูที่ปรุงยากันดีกว่าครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเอาแท่งไฟแล้วก็ เอายาอะไรก็ได้ นี่คือน้ำเปล่า3 ขวด โอเคงั้นก็ หาอะไรมาปรุงยาดีเป็นน้ำยากระโดดกันนะ รู้สึกว่า ไอ้ตรงแท่งไฟสีรุ้งเนี่ยมันก็เป็นแบบ คือเมื่อก่อนมันเป็นแบบแท่งไฟปกติเนาะแต่วันนี้มันเป็นสีรุ้งอ่ะโอ้โห โคตรเจ๋งอ่ะทุกคน แล้วถ้าผมใส่โอ้โหฟองน้ำ เป็นสีรุ้ง โอ้โห จ้าบล่ะทุกคน โอเคงั้นมาดูไอ้ที่ ทำแบนเนอร์โอ้โห เป็นสีรุ้งเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมขอเอาแบนเนอร์ก่อนนะ แบนเนอร์ สีอะไรก็ได้ สี มันน่าจะได้นะ น่าจะได้ โคตรชอบอ่ะทุกคนโอเค โอเคงั้นมาดูเฮ้ย ATC เด็กมันได้ของไม่ได้ดิ โอเคงั้นมาดูช่องของ ATC กันดีกว่าครับอ๋อ ถ้าสมมติว่าแลกสติ๊กใช่ไหมเดี๋ยวผมขอแลกก่อนนะ ซอมบี้ <coughs> ไปไกลได้ไหมคือรำคาญมาก โอ้ย NC จะไปไหน มีของมาแลกก็จ้าโอ้เป็นสีรุ้ง โอ้โห โคตรจ้าแบบทุกคน อะไรวะนี่ ต้องเสกเยอะใช่ไหมเดี๋ยว มีอยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ แบบนี้นี่เอง แล้วถ้าผมเอาไปแลกหมดล่ะ คือมันจะเป็นไง คืออยากรู้อยากเห็นว่ามันเป็นไง แลกธนูให้หมดเลย กากบาทก็เป็นสีแดงเหมือนเดิมนะทุกคน อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ โอ้โหมีคอสโบด้วย อัพมงให้หมดเลย อัพให้หมดเลย โอเค ก็ texture สีรุ้งก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถโหลดทางใต้คลิปนะครับ ก็โอเค แต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะทุกคน
Oh, you're beautiful. There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing. The world can change its heart. No scars, you're beautiful.